สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชีย วันนี้กลับมาอยู่ในโหมดของลิซ่าครับกับ Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบห้า ในค่ำคืนที่ผ่านมา ในช่วงเวลาแห่งการเคาท์ดาวน์ที่ไอคอนสยามนะครับก็มีหลายแห่งครับในกรุงเทพที่จัดกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวนะฮะแต่คนไปกระจุกที่ไอคอนสยามกันอย่างเนืองแน่น เพราะนั่นคือปรากฏการณ์ลิซ่าปรากฏตัวขึ้นที่เวทีนี้นะครับในประเทศไทยซึ่งไม่ง่ายเลยครับคือตั้งแต่ออกจาก วาย จี มารู้สึกว่าน้องมีอิสระมากขึ้น โดยเฉพาะการได้ทำงานร่วมกับคนไทยนะไม่ว่าจะเป็นในตัว เอ็ม วี เอ่ยในการไปแสดงซีรีส์แล้วก็เกี่ยวพันกับเรื่องราวในประเทศไทยนะลิซ่าพยายามแสดงออกถึงความเป็นไทยมากที่สุดในทุกครั้งที่มีโอกาสนะตั้งแต่อยู่กับ วาย จี เลยนะเพลงลลิสาเนี่ยเห็นไหมฮะแต่งชุดไทยเป็นที่เลื่องลืออย่างมากนี่คือบุคคลที่น่าเคารพยกย่องที่สุดสมกับคำว่าไอคอนแห่งสยามเอาคนที่เป็นตัวอย่างจริงๆโชว์อย่างอลังการที่ริมโค้งน้ำเจ้าพระยาซึ่งก็โชว์เพลงดังหลายเพลงนะลลิสามันนี่มูลิสฟอร์ซานต้าเบบี้นะหรือ New Woman และ Rockstar โดยที่หยิบเอาโชว์จาก Victoria's Secret มาเซอร์ไพรส์แฟนๆด้วยซึ่งปีใหม่ในประเทศไทยนะคึกคักเป็นพิเศษเพราะว่าต่างชาติต่างหลั่งไหลนะถ่ายทอดสดไม่ใช่แค่ช่องทางของไอคอนสยามนะช่องทางอื่นๆด้วยเพราะแฟนคลับลิซ่ามีอยู่ทั่วโลกนะครับเราจึงได้ถือว่าแสดงออกให้เห็นว่าเฮ้ยประเทศของเราเนี่ยทุกวันนี้เขาดาวทำได้ขนาดนี้แล้วนะสถานที่ก็ดีทันสมัยหลายที่เลยนะที่วันแบงคอกก็ดูดีเหมือนกันทุกวันนี้เห็นว่ากรุงเทพเนี่ยเขาเอาสายฟงสายไฟเนาะลงใต้พื้นน่ะก็ดูดีขึ้นนะเราอยู่ต่างจังหวัดเราก็ไม่ค่อยได้ไปกรุงเทพอะนะแต่ดูตามคลิปตามอะไรเนี่ยโอ้โห บ้านเมืองเรามันพัฒนาขึ้นขนาดนี้เนี่ยการแสดงศักยภาพทางด้านงานโชว์แบบนี้ยิ่งต้องทำให้ออกมาดีนะแน่นอนมีลิซ่าดีอยู่แล้วแต่ว่าก็มีเสียงติติงกันเยอะเช่นเดียวกันนะกับตอนที่ถ่ายทอดสดออกมามันก็มีเสียงบ่นเยอะในการถ่ายทอดสดนะยิ่งได้ยินลิซ่าแบบขอความร่วมมือนะเพราะว่าลิซ่าเนี่ยถามแฟนๆไงว่าสวัสดีปีใหม่ดีไหมคะหรือยังแล้วเหมือนจะเงียบก็เลยถามว่าแฟนๆลิซ่าก็เลยพูดว่าไม่ให้ความร่วมมือกันเลยค่ะอะไรนะคะโอเคค่ะอย่างเงี้ยเราก็เลยที่ว่าเอ้ยมันเงียบขนาดนั้นเหลือเสียงอะไรเงี้ยแต่ว่าเสียงในงานจริงๆอ่ะมันไม่ได้เงียบนะผมไปตามฟังตามแฟนคลับเสียงดังกันมากแต่พอถ่ายทอดออกมาเนี่ยนี่ไลฟ์เนี่ยมันเป็นตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะไม่ติดติดขัดขัดจำไม่ได้ว่าที่นี่หรือเปล่าที่มี โฟร์อีฟ ขึ้นนะนะปีนี้ โฟร์อีฟ ก็ขึ้นแต่ว่าปีก่อนก็ดูอยู่เสียงจะเบาบ้างดังบ้างนะแล้วก็เสียงคนดูคือจะเงียบๆหน่อยๆครั้งนี้นะเหมือนกันลิซ่ามาก็ว่าอยู่เสียงมันเงียบแปลกๆผิดปกติแต่ไอเรื่องเสียงบนเวทีเนี่ยมันไม่สัมพันธ์กับคนดูจริงๆนะเนี่ยระบบเสียงนี่แหละคือหัวใจของงานที่จะทำให้มันดูออกมาดีนะเป็นปัญหาตั้งแต่ปีก่อนปีนี้เหมือนเดิมแต่การมาก็ถือว่าเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่นะครับของลิซ่าแล้วก็ที่สำคัญลิซ่าก็ยังเต็มที่เหมือนเดิมนะฮะแล้วมีการพูดภาษาไทยแบบเต็มๆเลยนะในงานนี้นะจนเห็นแฟนๆต่างชาติอ่ะบอกขอภาษาอังกฤษด้วยลิซ่าอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวไปชมช่วงอวยพรปีใหม่นะครับ
ลิซ่าขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะเอ่อมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีแต่ความสุข แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่มาเขาน์ดาวน์ด้วยกันในวันนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณไอคอนสยามมากๆค่ะ ที่ทำให้หนูได้มีโอกาสมาเขาน์ดาวน์ปีใหม่กับคนไทยที่ประเทศไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ Happy New Year ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญคุณเป๊กค่ะ
ลิซ่าขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะเอ่อมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีแต่ความสุข แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่มาเขาน์ดาวน์ด้วยกันในวันนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณไอคอนสยามมากๆค่ะ ที่ทำให้หนูได้มีโอกาสมาเขาน์ดาวน์ปี
นี่เห็นไหมฮะชัดแจ๋วเลย แล้วผมไม่ค่อยชินด้วยนะ เวลาถ้าศิลปินระดับโลกพูดไทยแบบนี้ <laughs> ปกติเนี่ยลิซ่าก็จะพูดอยู่นะแต่บนเวทีแบบนี้อังกฤษเกาหลีส่วนใหญ่ แต่ครั้งนี้ภาษาไทยเนี่ยเธอไม่เคยลืมประเทศของตนเลยจริงๆ เดี๋ยวไปดูนะฮะความคิดเห็นของชาวโลกว่าคิดยังไงนะฮะกับการโชว์ของลิซ่าที่นี่นี่ฮะเม้นแรกบอกว่าฝูงชนเป็นใบ้นี่คืออะไรนี่ฮะความคิดเห็นต่อมาครับหน้าลิซ่าดูมีความสุขมากอยู่นะเม้นต่อมาครับชาวต่างชาติบอกว่าอย่างที่คาดกันเอาไว้ลิซ่าสวยและเท่มากความคิดเห็นต่อมาครับลิซ่าคุณทำได้ดีมาก แต่ดูจากกระแสตอบรับจากคนดู หลายคนด้านหน้าก็ดูอายุเยอะกว่าคนด้านหลัง มั่นใจว่าพวกเขาอยากสนับสนุนศิลปินมากกว่านี้ แต่เพราะสถานการณ์ที่ต้องนั่งรอหลายชั่วโมง โชคดีที่ไม่มีใครเจ็บหรือสลบไป โดยภาพรวมแล้วฉันคิดว่าพวกเขาเป็นผู้ชมที่ยอดเยี่ยม ศิลปินที่มหัศจรรย์ที่มาฉลองปีใหม่ที่กรุงเทพขอให้พวกเขาได้รับประสบการณ์ที่สวยงามและร่วมเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่กับทุกคนในปี สองพันยี่สิบห้า เม้นต่อมาครับ ฉันขอโทษที่ต้องพูดแบบนี้ ฉันรักลิซ่าจริงๆ ตั้งแต่แบ็คพิงเดบิวต์แต่ทำไมฉันไม่ได้ยินเสียงฝูงชนร้องเพลงกับเธอเลย ความเห็นต่อมาครับกล่าวว่าฝูงชนเป็นง่อย พวกเขาอยากบันทึกเสียงแทนที่จะดูและร้องเพลงและเต้นรำ ความเห็นต่อมาครับทำไมฝูงชนต้องเป็นแบบนั้น ฉันหมายถึงถ้าฉันอยู่ที่นั่น ฉันจะกรีดร้องสุดชีวิตเพื่อเชียร์เธอ ความเห็นต่อมาครับลิซ่าเป็นเจ้าของงานเขาดาวปีใหม่ของไทย ความเห็นต่อมาครับ คนจีนและต่างชาติดูอยู่ในห้างแอบเสียดายที่ไม่ได้ยินเสียงเข้ามาในห้าง ความเห็นต่อมากล่าวว่าทำไมคนถึงเงียบจังโอ้พระเจ้า เธอสมควรได้รับเสียงเชียร์จากฝูงชนลิซ่าที่รัก เธอทำได้ดีมาก เม้นต่อมาว่าเสียงผู้ชมถูกลบออก เป็นการเน้นเสียงนักแสดงเพียงอย่างเดียว ดังนั้นคลิปนี้จึงไม่ได้ยินเสียงของฝูงชน ความเห็นต่อมากล่าวว่าไทยโชคดีมากที่ได้ลิซ่าไปเขาดาวในปีนี้ ฝูงชนดูเยอะและยิ่งใหญ่ แต่ฉันอยากให้คุณพยายามมากกว่านี้ ในการส่งเสียงที่จะเชียร์เธอ เม้นต่อมากล่าวว่าฝูงชนหายไปไหนกันหมดสำหรับเสียงพวกเขาฉันรู้สึกศิลปินเกาหลีได้รับปฏิกิริยามากขึ้นเมื่อพวกเขาไปแสดงในเกาหลีเหนือ ลองนึกภาพว่าถ้าให้ลิซ่าแสดงต่อหน้าคุณ แต่คุณไม่กรีดร้องเลยแม้แต่น้อย ความเห็นต่อมากล่าวว่านั่นเมืองไทยใช่ไหมฉันคิดว่าพวกเขาไม่ฉลาดที่ชอบบันทึกเสียงแทนที่จะตะโกน พวกเขาชอบที่จะบันทึกนั่นเป็นเรื่องที่โง่มาก แม้ว่าบางคนจะตะโกนแต่ส่วนใหญ่กำลังบันทึกภาพบันทึกเสียงอยู่เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา พวกเขาเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลยโดยเฉพาะคนที่อยู่ในครั้งนี้ถ้าไปชมการแสดงก็เพื่อความสนุกไม่ใช่ความเงียบเพื่อบันทึกภาพนั่นไม่ฉลาดจริงๆ ความเห็นต่อมากล่าวว่าพวกเขาอาจจะเป็นผู้ชมที่มีอายุมากหรือไฮโซพร้อมตั๋วด้านหน้าเวทีเม้นต่อมาครับพวกเขามีสิทธิพิเศษไม่เหมือนคนอื่น นอกจากนั้นนั่งด้านหน้าส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนที่ไม่คุ้นเคยกับความตื่นเต้นของคอนเสิร์ตความเห็นต่อมาครับกล่าวว่าฉันคิดว่านี่จะเป็นผู้ชมที่แย่ที่สุดในศตวรรษนี้ทำไมไม่มีเสียงปรบมือเลยลิซ่าผู้น่าสงสารทำผลงานได้ดีเพื่อพวกเขาความเห็นต่อมากล่าวว่าเวทีอยู่ไกลจากผู้คน จำนวนมากจึงไม่สามารถบันทึกเสียงของลิซ่าได้อย่างชัดเจน ความคิดต่อมาครับ นี่เรื่องตลกเหรอ ที่นั่นประเทศไทยนะ เป็นบ้านเกิดของเธอ คุณส่งเสียงเชียร์ให้สุดความสามารถสิ ความคิดต่อมาครับ ผู้ชมไม่ตอบลิซ่าเลย พวกเขาบันทึกมากกว่าการเพลิดเพลินกับช่วงเวลานั้น น่าเสียใจ ความคิดต่อมาครับกล่าวว่า ฉันอิจฉาไทยมากที่ได้ลิซ่าไปงานเขาดาว เธอสร้างความภาคภูมิใจให้กับประเทศนี้ แต่นั่นคือสิ่งที่ได้รับการตอบแทนอย่างนั้นเหรอ ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าเธอเป็นคนที่น่าทึ่งมาก เธอร้องและเต้นไปพร้อมๆกัน เธอไม่เพียงแต่ร้องเพลงและเต้นเท่านั้น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมการแสดงของเธอจึงไม่น่าเบื่อ เธอส่งพลังอยู่มากมาย แต่ผู้คนกลับไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณแสดงได้ดีขนาดนี้ ทั้งการเต้น การร้องเพลง การแรป การแสดงท่าทาง ความคิดต่อมากล่าวว่ารอยยิ้มของลิซ่ามักนำพาพลังดีๆมาให้เสมอ เป็นเพลงดีๆในปีใหม่ที่ฉันได้ยิน เม้นต่อมากล่าวว่า ฉันเข้าใจว่าเธอไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะสามารถเต้นและร้องเพลงและตอบโต้กับแฟนๆได้ในเวลาเดียวกัน แต่ลิซ่าก็ทำได้ดีที่สุดทุกครั้งที่เธอแสดง เธอพัฒนาทักษะด้านการร้องเพลงและการแรปมากขึ้น ความคิดเห็นต่อมาครับ เธอคือสัญลักษณ์แห่งประเทศไทยอย่างแท้จริงไม่เคยลืมบ้านเกิด เธอจะเป็นที่รักของทุกคนตลอดไป เม้นต่อมาครับ ว้าว ฉันอิจฉาปีใหม่ไทย ใครจะคิดว่าจะได้รับการต้อนรับในปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยลิซ่า ด้วยหนึ่งในศิลปินไอคอนที่เป็นที่รักที่สุดในยุคนี้ เม้นต่อมาครับ เห็นต่างครับบอกว่าลิซ่าทำหน้าที่ได้ดีมาก ฉันดูคลิปสั้นๆบนอินสตาแกรมผู้คนก็ดูดีมากนะ พวกเขากรีดร้องและตะโกน แต่ฉันไม่รู้ว่าทำไมทางทีมงานถึงปิดเสียงต้นฉบับ แม้แต่ Black Tag ก็โดน ฉันดูนักแสดงไทยคนอื่นๆที่แสดงที่นั่น เป็นปัญหาเหมือนกันกับเขา พวกเขาดิ้นรนที่จะได้ยินเสียงของตัวเอง เนื่องจากมีเสียงดังย้อนกลับ ทีมผู้ผลิตน่าจะทำงานของตัวเองได้สำเร็จแล้วแต่น่าเสียดายที่พวกเขาไม่ได้ทำโดยรวมของลิซ่าให้ออกมาดี เธอถ่ายทอดผู้ชมได้ดี พยายามอย่างดีที่สุดเพื่อเข้ากับทุกสิ่ง เสียงของเธอได้ยินชัดเจน แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับลิซ่า เธอจะคอยรับใช้ผู้ชมเสมอ ไม่ว่าวันนี้หรือเมื่อวานเธอก็ทำนะแม้แต่กระทั่งสื่อเกาหลีอ่ะก็ยังพูดถึงสิ่งนี้เลยนะ บอกว่าเหตุผลที่ไทยทุ่มงบมหาศาลกับดาราดังระดับโลกเนี่ยเป็นเพราะพวกเขาต้องการเริ่มช่วงพีคในการท่องเที่ยวอย่างจริงจัง และก็จะแสดงออกถึงอัตลักษณ์ในประเทศไทยให้แฟนๆได้เห็นด้วยนะครับ แต่สื่อเกาหลีค่อนข้างไม่ประทับใจในการโชว์ครั้งนี้ไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่เพราะลิซ่านะ แต่เป็นเพราะผู้สนับสนุนชาวไทยนะครับ นี่คือความรู้สึกนะจากแฟนๆต่างประเทศที่ออกมาพูดกันเยอะเลยนะฮะถึงเรื่องนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ฟังคลิปก่อนจากไปนะกับเสียงแฟนๆในงานจริงๆ ซึ่งก็ส่งเสียงดังพอสมควรนะ นี่เห็นไหมครับ แต่ที่ตัดถ่ายทอดเนี่ยคือมันทำให้กร่อยไปเลยนะ แล้วภาพนั้นก็เป็นสิ่งที่แฟนๆต่างชาติได้เห็นได้ยินด้วยอืมหวังว่าปีหน้าจะปรับปรุงและพัฒนาขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมครับ ซี เอ็น เอ็น นะสำนักข่าวระดับโลก คุณวิลลิฟลี่ผู้สื่อข่าวอาวุโสนะเขาก็ถ่ายทอดสดจากริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย คือโชว์ความยิ่งใหญ่ของแลนด์มาร์กเนี่ยที่สำคัญของไทยเนี่ยไปสู่สายตาชาวโลกต้องทำให้ดีกว่านี้ฮะแต่ลิซ่าทำดีทุกอย่างแล้ว สุดท้ายแล้วก็เกี่ยวกับการถ่ายทอดสดนั่นเองที่เกิดข้อผิดพลาดอ่ะพูดกันไปตามเหตุตามปัจจัย วันนี้ไปกันแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ